ศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยจริงๆเราก่อตั้งมา ถ้าผมอยู่ในอาชีพนี้ถือว่า 38 ปี แต่การที่เรานับจากการจดทะเบียน เป็นโบรกเกอร์นิติบุคคลก็ปี 33 เทียบแล้ว ถือว่าปีนี้ครบ 34 ปี เราเติบโตมาทุกปี จากเบี้ยเดือนหนึ่งไม่กี่แสนก็เป็นไม่กี่ล้าน เดือนหนึ่งก็เป็นไม่กี่สิบล้านต่อจากนี้ เดือนหนึ่ง300 กว่าล้าน ปีนี้เราตั้งเป้าหมาย 5,000 ล้าน มันก็ทำท่าจะได้ด้วย ผมคิดว่าผมจากไปในโลกนี้ ประกันภัยก็ยังไม่รู้จักจบว่ามันจะมีอีกกี่พันปี ยังต้องมีการประกันภัยเกิดขึ้น 10 ปีหลังๆ ผมจะทำน้อยลง รุ่นลูกผมละลูกสาวผมลูกเขยผม กำลังจะมองถึงรุ่นหลานผม หลานสาวอายุ14ซึ่งพ่อเขาถามบอกว่า อยากจะทำอาชีพอะไรเขาก็สวนพ่อเขาบอกว่าก็เหมือนอาชีพป้าไงก็คือประกันภัย นี่เรามองเห็นแล้วว่าอาชีพนี้ ไม่ใช่เราดีคนเดียว ลูกเราดีด้วยหลานเราดีด้วย อาชีพนายหน้าไม่ใช่ผูกพันเฉพาะเรานะเรามีพนักงานอยู่ในศรีกรุงโบรกเกอร์ประมาณ600ชีวิตรวมในเครือด้วยประมาณ1,000เรามีบริษัทประกันภัยที่เราพยุงเรียกว่าเจ้านายผมเรามีลูกค้า 3-4 ล้านคนเรามีสมาชิก600,000 กว่าคน นี่คือหน้าที่ของเราเราเป็นผู้ชี้ช่องบริษัทมีตัวสินค้าตรงไหนที่เราขายได้ลูกค้าควรจะซื้อกับบริษัทไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเราเป็นตัวกลางแล้วสิ่งที่เราทำตรงนี้มา มันเป็นการผูกพันระหว่าง เรากับลูกค้า เรากับบริษัท แน่นอนเราต้องการลูกค้าดีๆให้บริษัท เราต้องการบริษัทที่ดีๆบ่อยๆกับลูกค้าเราพูดถึงพันธมิตรหรือบริษัทประกันภัย จริงๆแล้วเราก็ถือว่าเขาเป็นเจ้านายเรานะ เขามีตัวสินค้าเราขายเขามีค่าคอมมิชชั่นให้เรา หน้าที่เราต้องปกป้องเขาอะเราต้องทำไงให้เขามีกำไรนั้นเราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆให้เขาปัจจุบันนี้เรามีตึกที่เป็นของเราเองสร้างด้วยคอมมิชชั่นที่จากคู่ค้าจากพันธมิตรให้เรามา คุณเข้ามาสมัครแน่นอนก่อนที่คุณจะมาสมัครกับผมเนี่ยคุณก็ต้องฟังจาก upline คุณบอกว่า MG มาดียังไง มีการบอกกล่าวว่าคนนี้มีรายได้เท่าไหร่คนนี้ตอนนี้ทำงานน้อยลงละ แต่รู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขากว่าจะมีวันนี้ซึ่งมีรายได้เป็นแสนเนี่ยนะเขาผ่านอะไรมา ทุกๆครั้งเนี่ยนะเราเข้าใจคุณยังมือใหม่อยู่ เราก็มีความผูกพันที่ต้องสอนคุณ ผมก็จะบอกกับคนของผมพนักงานผมประมาณ600คนทั่วประเทศเอามานะคุณเข้ามาไม่รู้อะไรสอนเขา เรียนรู้จากคุณ เขาต้องไปสอนต่ออย่าเอา คนที่คุณไปชักชวนเขา แล้วเขาไม่สมัคร มาเป็นตัวบั่นทอนทำให้คุณท้อแล้วเลิกอาชีพนี้ไป มันเป็นสถิตินะ เราก็หวังว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆนะ จะอยู่เราตลอดไป เราภูมิใจนะ เราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง ที่มีคนอยู่กับเราเป็น10 ปีอะ มีที่อื่นชักชวนเขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเขาไปเฉยๆเลยเขาถามว่าเพราะอะไร เพราะที่นี่ อยู่กับอย่างพี่น้องอบอุ่น เขาไม่อยากไป ถึงจะมีผลประโยชน์มากกว่าเขาไม่ไป ในฐานะที่ผมเป็นผู้บุกเบิก แค่ฟังแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวศรีกรุงเราจะเป็นครอบครัวศรีกรุงที่ใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นและมั่นคงขึ้น ศรีกรุง 34 ปีผูกพันมั่นคง ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านที่ได้รับการปรับระดับในปีนี้